เจ้าเป็นจั่งใด ปวดจั่งใดแน่ครับ
ปวดนำคอ
ปวดคอ อ๋อ ตอนนี้กำได้แฮงปานใดนะครับ แล้วแบมือออกกัน กำมือผมเบิ่งเลย นี่ อันนี้เต็มที่แล้วบ่
ค่ะ
อ๋อ ข้างนี้แหละครับ
อันนี้มันจะอยากตึงๆ นี่ค่ะ
กำได้แค่นี้บ่
ค่ะ
อ๋อ ได้ ใส่รถ บ่เป็นหยังดอก ขาเด้ครับ คอขาว คอแขนเป็นหยังบ่
ปวดนำคอ ตึงร้าว
ปวดหลัง
หลังมันปวด
หลังปวดอยู่บ่
ค่ะ แต่ตอนนี้บ่ปวด คันเฮาก้ม
ได้ๆ ก็ลองมาก้มเบิ่งดิ ก้มได้แค่ใด
ก้มได้
แต่ก็ปวดหลังบ่เหอะ
ค่ะ
ตึง มันตึงหรือมันปวด บอกว่ามันตรง ตึงหรือปวด ปวดต่างหาก ตึงต่างหากไหม
เออ
เวลาเฮาเฮ็ดเวียกเนี่ย ข่อยก้มมื้อคืนข่อยจับจังซี่
มันตึง
เออ ตึงหรือปวด
อ้าว จักแล้ว เอา เดี๋ยวค่อยว่ากันพี่น้อง บ่ได้เนี่ย ถาม
ตึงหรือปวดจักเดียว
ถามเพื่อความแน่ใจซื่อๆ ว่าปวดตรงไหนแน่ แค่นั้น ข้อเนี่ย ข้อเป็นหยังบ่
ข้อบ่ได้เป็น
อ๋อ แต่ไหล่ติดบ่
ไหล่ก็บ่ติด
แขนยกได้สบายเนาะ
ยกขึ้นมันสิตึงๆ อยู่จักหน่อย แต่นี่บ่ตึงปานใด
แต่ทางอื่นบ่เป็นหยังแล้วเนาะ โอเคครับ ครับผม ครับ